สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีครับ ก็จะมานำเสนอภาษาโคราชนิดๆหน่อยๆนะครับ ภาษาโคราชนี่เป็นภาษาที่น่ารักนะครับเนาะ จริงๆ ภาษาโคราชนี่จะเป็นการผสมผสานภาษากลางเข้าด้วยนะครับ แล้วก็ไปทางภาษาเขมรด้วย ภาษาโคราชนี่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเองนะครับเนาะ ภาษากลางนี่กับภาษาโคราชนี่เป็นภาษาเฉพาะของเขาเอง อย่างเช่น ภาษากลางจะเรียกฝนปรอยๆ ฝนตกพรำๆ นะ ภาษาโคราชก็ฝนระลึมเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะ ฝนระลึมก็คือมันฝนตกปรอยๆ นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกับคำว่า นี่ครับ ทุกท่านอาจจะมองดูว่าแว่นทำไมภาษากลาง หรือคนภาษากลางจะบอกว่า คนคนเดียวทำไมใช้แว่นหลายอันเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน ภาษาโคราชก็ มันจะใช่เยอะระวาย นี่ มีหลายอันแท้นะครับ เป็นเยอะระวายนะครับ อันนี้สำคัญมากครับ อันนี้แว่นสายตาครับ นี่ครับ แว่นสายตาเวลาออกแดด อันนี้แว่นกันแดด พูดผิดครับ พูดผิด อันนี้แว่นสายตาครับ เวลาเราจะใส่ตัวดูเขียนหนังสือเขียนอะไรนะฮะเนาะ อันนี้สำคัญมาก ขาดไม่ได้ครับ บางคนถามว่าอันนี้แว่นอะไรครับ อันนี้สำคัญมากครับ เอาไว้ใส่หาสองอันนี้ครับ <laughs> แว่นระวาย <coughs> เดี๋ยวมีอะไรคราวหน้า เดี๋ยวจะพาไปชมภาษาโคราช มีเยอะครับ สวัสดีครับ